กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
และสำหรับวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนที่ ศูนย์ห้าสี่ กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยกระผมเองก็ได้ทำการเปิดกาชาหาเจ้าตัว Hellfire Flame ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและก็ต้องบอกเลยว่าคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่ดวงดีที่สุดในชีวิตของผมแล้วล่ะที่ได้เจ้าตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยมาในแค่ หกสิบ ใบเท่านั้นจนทำเอาเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนั้นเนี่ยอิจฉากันไปแบบ <laughs> ทั่วหน้ากันเลยนะแล้วก็ภายในคลิปนั้นเนี่ยผมเองได้พูดถึงเจ้าตัวเกนจิ Lightning ไปด้วยนะสำหรับตัวละครนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่อีกหนึ่งตัวละครนะแต่จะอยู่ในระดับ เอส อาร์ เท่านั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าเกนจิ Lightning กันดีกว่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนี่ยก็อย่าลืมทำการกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะสำหรับเจ้าตัวเกนจิ Lightning เนี่ยจะจัดอยู่ในสายของเทคนิคซึ่งจะอยู่ในฝั่งของฮีโร่พลังโจมตีพื้นฐานจัดไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบหกหน่วยเลือด หนึ่งพันแปดสิบเก้า หน่วยและความเร็ว เก้าสิบสอง หน่วยนั่นเองส่วนรายละเอียด skill จะมีดังนี้ skill แรกนะครับจะเป็นการโจมตีธรรมดาใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวเป็นจำนวนสองครั้งสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ต่อมาก็คือ ultimate เจ้าตัวเกนจิจะทำการโจมตีใส่ศัตรูสี่ครั้งด้วยรูปแบบไม้กางเขนสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังจะมอบโล่ทนทานให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมเพื่อดูดซับ damage ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive skill ของเขาเนี่ยเจ้าตัวเกนจิเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีสถานะโล่แข็งแกร่งโล่ทนทานโล่ดูดซับ damage เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็สำหรับเจ้าตัวละครใหม่ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเล่นรหัสแรกๆหรือเริ่มต้นเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมีไว้ก็ไม่เสียหายนะเพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเอาไป combo คู่กับพวกที่มันมีโจมตีและติดโล่ถ้าให้ยกตัวอย่างเลยก็จะมีเจ้าตัวละครของมันนี่แหละหนึ่งตัวนะครับที่มอบโล่ทนทานแล้วก็มีเจ้าตัววิถีซามูไรตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมที่โจมตี ulti ไปแล้วเนี่ยมันจะมอบโล่ทนทานให้กับเพื่อนในทีมอีกทั้งพวกเจ้าตัวลุงหนวดเนี่ยก็มีมอบโล่ไอตัวนี้ก็น่าจะมีมอบโล่นะถ้าผมจำไม่ผิดเอามา combo เริ่มต้นของการเล่นเซิร์ฟใหม่ได้เลยนะแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งมีโล่เยอะเนี่ย damage มันก็ยิ่งเพิ่มเยอะกว่าเดิมนะจ๊ะส่วนถ้าเอามาเล่นใน patch ปัจจุบันเนี่ยผมบอกเลยว่าเละแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับตัวละครใหม่ๆที่เป็นระดับ เอส อาร์ เพราะตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ที่มันอัปเดตมาใหม่แต่ละตัวเนี่ยคือโกงและดีมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าตัวละครตัวนี้มันเท่ก็สามารถเก็บตั๋วเพื่อรอเปิดตัวละครมันได้นะไม่ว่าจะเป็นตั๋วแดงตั๋วเหลืองมันลงทุกตู้แน่นอน ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยของเจ้าตัวละคร เอส อาร์ ที่อัพมาใหม่ๆเนี่ยนั่นก็คือการปลดล็อกพันธมิตรให้กับตัวละครอื่นๆนั่นเองยกตัวอย่างวัคซีนแมนร่างที่สองเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอีกสองตัวที่ยังไม่ได้ปลดล็อกผมเชื่อว่าอาจจะเป็นเจ้าตัวระดับ เอส อาร์ ก็ได้หรือไม่ก็ เอส เอส อาร์ นะที่กำลังจะอัพมาใหม่ทัตสึมากิร่างที่สองก็ยังไม่มีปลดนะครับยังขาดอีกแค่สองตัวหมาเฝ้าบ้านขาดตัวหนึ่งเนี่ยโซนิกร่างที่สองก็ยังขาดอีกตัวหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับเจ้าตัว เอส อาร์ เนี่ยก็มีหน้าที่อยู่แค่นี้ได้แหละเอามาปลดความสัมพันธ์ให้กับตัวระดับ เอส เอส อาร์ นั่นเองไหนๆผมเองก็ได้ทำการ Review ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ก่อนจะไปนะครับผมเองก็จะมาเปิดกาชาตู้ตั๋วเหลืองให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะว่าดวงของผมมันจะยังดีหรือไม่อีกอย่างหนึ่งคือการเปิดตั๋วเหลืองในครั้งนี้เนี่ยผมหวังว่าจะได้เจ้าตัว โฟร์อาร์ม มานะเพราะใน ไอ ดี ของผมนะตอนนี้ยังไม่มีเจ้าตัว โฟร์อาร์ม นะครับและผมเองก็จะเอาเจ้าตัว โฟร์อาร์ม เนี่ยไปปลดล็อกความสัมพันธ์ให้กับพวกระดับ เอส เอส อาร์ ตัวอื่นๆที่อยู่ภายในทีมของผมนั่นเองและบอกได้เลยว่าตั๋วเหลืองของผมมีพร้อมจนถึงสองร้อยสิบแปดใบเพราะฉะนั้นจัดกันไปแบบรวดเร็วเลยนะสิบใบแรกนะครับหวังว่าจะได้ เอส เอส อาร์ สักหนึ่งตัวนะฮะในการเปิดครั้งนี้ หรือไม่ก็สองตัวก็เป็นได้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ผมเองก็พยายามกดเปิดรัวๆฮะระดับ เอส อาร์ คือยังไม่โผล่เลยนะและพูดปุ๊บก็โผล่มาแล้วนะฮะหนึ่งตัวละครก็กลายเป็นเจ้าตัวหน้ากากหวานหนึ่งตัวนะตอนนี้อืมโฟร์อาร์มมันอยู่ในตู้ตัวเหลืองไม่น่าเปิดได้ยากนะขอหน่อยละกันนะสำหรับตัวใหม่โฟร์อาร์มขอมา จัดมาโอ้โหดันเป็นบาคุซันนะครับนะจุดๆนี้ น่าเสียดายมากฮะสองร้อยตั๋วเราจะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัวก็ต้องรอลุ้นกันนะเออเพราะว่าในเกมเนี่ยมันจะมีการันตีอยู่นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวพวกตัวดำอะไรเงี้ยมันจะการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบเนาะถึงจะได้เจ้าตัวอ๋อ เอส เอส อาร์ ตัวใหม่ แต่ตู้ตั๋วเหลืองเนี่ยการันตีมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบมั้งถ้าอิงตามเซิร์ฟญี่ปุ่นนะแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟจีนจะเหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะออกเกลือมากๆเลยนะระดับ N นี่มากันเต็มนะครับแล้วก็ตามต่อด้วยระดับ เอส อาร์ ตัวนี้โอ้โหเป็นพี่ลุงหนวดนะโอเคตัวนี้ผมเองก็ยังไม่มีใน ไอ ดี เหมือนกันนะเอามาปลดความสัมพันธ์ให้กับทีมนะฮะ อืม โฟร์อาร์ มันจะเปิดยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเป็นสเน็กแมนนะฮะ เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวอ่ะจัดกันไปอีกสิบตัวครับผมโอ้โหเกลือล้วนๆฮะอ่ะสิบใบจัดมา เอส เอส อาร์ ยังไม่โผล่เลยเว้ยเฮ้ย โอ้ได้เป็นโจเซ่ร่างมนุษย์นะรอบนี้ ดูเกลือมากครับอ่ะสิบใบตอนนี้ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของหนึ่งร้อยกว่าใบนะ เป็นเจ้าตัวเอ่อสติงเกอร์นะครับ โอ้โห เอส เอส อาร์ ไม่โผล่จริงๆนะอ่ะสิบใบต่อมาครับ มันจะได้จริงปะเนี่ย เอส เอส อาร์ เกลือล้วนๆเลยคุณผู้ชม ดูดิ โอ้โหเกลือล้วนๆครับ เอส อาร์ มาอีกแล้วฮะ น่าจะเป็นเจ้าตัวยุงหนาผมว่าแล้วผมจำภาษามันได้ โอเคครับ ตัวทองไม่โผล่เลยเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเอาเว้ยรอบนี้คือมาแล้วฮะเรียบร้อยครับผมตัวสีทองฮะ เอส เอส อาร์ ออกมาเป็นเจ้าตัว Tank Top Master นะ อือหือ ตัวนี้น่าจะออกการันตีนะครับส่วนตัวที่ผมใช้ไปเนี่ยน่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบอันนี้ผมเองก็จำไม่ได้อ่ะสิบใบต่อมาครับ โฟอาร์มยังไม่ออกเลยคุณผู้ชม โอ้สติงเกอร์มาอีกแล้วเดี๋ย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 วผมอยากได้เจ้าตัวโฟอาร์มครับผมตัวใหม่นะ มาปลดล็อกความสัมพันธ์ให้กับทีม ชิบหายแล้วได้ฟูบุกิมาอีกโอเคสิบใบต่อไปครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆรอบนี้เอาให้หมดครับตัวเหลืองดองไว้เยอะไม่รู้จะดองไว้ทำไมนะ เพราะตู้มันก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆนะครับมีแค่ตัวละครพวก เอส อาร์ ที่เอามาปลดความสัมพันธ์นั่นเอง โอ้หลินหลิน มาทำไมครับเนี่ย ให้ตายเถอะเหลือยี่สิบแปดใบเท่านั้นครับ โฟอาร์มหน่อยเถอะลูกพ่อนะขอเถอะโอ้โหฟุกเคเกาครับ ดวงช่างโชคร้ายเหลือเกิน โอ้โหดู สิบใบสุดท้ายนะจุดจุดนี้ โฟอาร์มไม่โผล่มาจริงๆหรือนี่โอ้โห ออกมาเป็นเจ้าตัวหน้าลิงนะแทงท็อปอิจิตาเลียนนะครับผมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะเก๊กหล่อมากันเลยทีเดียวเชียวโอเคครับหมดไปสองร้อยกว่าใบเจ้าตัวโฟอาร์มไม่โผล่นะคุณผู้ชมอุตส่าห์ติด mark ดาวไว้ให้นะแต่ก็ไม่มาจริงๆส่วนตัวละครที่เราได้เนี่ยก็จะมีโจเซ่ร่างโคลนมีบาคุซันมีหลินหลินมีฟุกเคเกามีแทงท็อปอิจิตาเลียนหน้ากากหวานฟุบุกิสติงเกอร์สเน็กแมนยุงดำร่างแรก ดวงช่างโชคร้ายเหลือเกินและ เอส เอส อาร์ ที่เราได้ก็จะเป็นเจ้าตัวแทงท็อปมาสเตอร์นั่นเองก็จบกันไปกับความเกลือในรอบนี้นะถือว่าผมเนี่ยดวงไม่ดีนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันเรื่อยๆด้วยนะจ๊ะส่วนคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนและที่สำคัญอย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน